สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้มันก็จะเป็นข้อสงสัยนะว่า การต่อสู้ระหว่างลูฟี่และก็หนวดดำในอนาคตเนี่ย มันจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ได้มีการกำหนดเอาไว้แล้วหรือไม่ เพราะว่าคนอ่านอย่างเราก็คงจะรู้กันดีนะว่าสักวันหนึ่งเนี่ย มันก็จะมีการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และก็หนวดดำเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ และด้วยความที่ว่าเนื้อหาในภาควาโนะมันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคำทำนายในอนาคตนะว่า หลังจากนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นและคำทำนายพวกนั้นเนี่ย มันก็ดันกลายเป็นจริงและก็ถูกต้องซะงั้น มันก็เลยทำให้เรื่องราวของหนวดดำแล้วก็ลูฟี่ในอนาคตเนี่ย เรื่องราวพวกนั้นน่าจะมีโอกาสหรือไม่ ที่มันจะถูกทำนายและก็กำหนดเอาไว้แล้วนะว่าสักวันหนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้น โดยที่ลูฟี่แล้วก็หนวดดำตั้งแต่เจอกันครั้งแรกเนี่ย พวกเขาทั้งคู่นั่นก็ต่างเป็นขั้วตรงข้ามและก็ไม่เหมือนกันเลยสักนิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความชอบ นิสัยและการวางแผนในการต่อสู้นะฮะ ทั้งลูฟี่และก็หนวดดำนั้นก็ต่างแตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นพายที่คนหนึ่งบอกว่าอร่อย แต่ว่าอีกคนบอกรสชาติแย่ส่วนน้ำเนี่ย อีกคนนั้นดันบอกว่าแย่ส่วนอีกคนนั้นบอกว่าอร่อยซะงั้น และไหนจะเรื่องราวการต่อสู้ที่หนวดดำเนี่ย มักจะวางแผนเสมอตัวลูฟี่เนี่ย ก็มักจะพุ่งเข้าไปโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหมือนกันก็จะมีเพียงแค่พวกเขาเนี่ย เป็นคนตระกูลดีทั้งคู่แล้วก็มีความฝันด้วยกันทั้งคู่ แต่ว่าเรื่องราวของลูฟี่และก็หนวดดำนั้นก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะฮะ เพราะว่าหนวดดำนั้นก็จะเป็นคนที่ตามหาผลในความมืดมาตลอด ซึ่งในเนื้อเรื่องนั้นก็ได้มีการปูมาแล้วนะว่าหนวดดำเนี่ยศึกษาประวัติศาสตร์และก็มีความรู้พวกนี้สูงมาก จนมาทำให้เราคาดเดาได้นะว่าผลในความมืดเนี่ยมันจะต้องมีพลังอะไรสำคัญบางอย่าง ที่น่าจะได้มีการเปิดเผยออกมาในเนื้อเรื่องในตอนท้าย ส่วนลูฟี่ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าเขาเนี่ยมีพลังของผลปีศาจสายโซออนเทพอนุอาทิตย์นิกะที่มีร่างกายเป็นยานและหัวเป็นไฟ และตอนนี้ลูฟี่เนี่ยก็มีความสามารถมากมายที่ใช้ในการต่อสู้ไคโดนะฮะ และหลังจากนี้ร่างเกียร์ห้าของลูฟี่เนี่ยก็น่าจะได้มีการเปิดเผยความสามารถมามากกว่านี้ และจากเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็จะเห็นนะว่าหนวดดำเขานั้นมีความสามารถของผลในความมืดและผลกุลากุลาที่มีทั้งพลังทำลายและก็กลืนกินศัตรู ส่วนทางด้านลูฟี่เนี่ยก็จะมีพลังผลปีศาจที่ได้ชื่อว่าเทพและก็มีความสามารถที่หลากหลายใช่ไหมฮะ แต่ว่าประเด็นสำคัญนั่นคือหนวดดำเนี่ยเขานั้นมีความสามารถของความมืด ส่วนลูฟี่นั้นมีความสามารถของนิกะที่ได้ชื่อว่าเทพเหมือนดวงอาทิตย์ มันก็เลยน่าสนใจนะว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวที่บังเอิญเกินไปหน่อยหรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าหนวดดำที่มีความมืดที่สามารถกลืนกินทุกอย่างได้ส่วนลูฟี่เนี่ยก็มีฉายาว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่า พลังที่ทำให้นิกะนั้นถูกเรียกว่าเทพแห่งดวงอาทิตย์เนี่ยมันคือพลังอะไร แต่ว่าก่อนหน้านี้พวกเรานั้นก็จะได้มีการวิเคราะห์กันนะว่าที่ เอ เอส Lobby ที่เป็นเกาะที่ไม่เคยหลับไหล และก็เป็นเกาะที่มีแสงทั้งสองมาตลอด ด้วยความที่ว่าก่อนหน้านั้นเป็นแบบนั้นมันก็เลยน่าคิดนะว่า แสงพวกนั้นมาจากความสามารถของพลังผลปีศาจนิกะที่จอยบอยคนก่อนได้เคยใช้ในการต่อสู้ก่อนหน้านี้หรือไม่ เพราะว่าในเรื่องวันพีชเนี่ยก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับผลปีศาจนะฮะที่มันตื่นขึ้นมาแล้วก็มีพลังในการเปลี่ยนพื้นที่เกาะให้กลายเป็นพลังผลปีศาจเหมือนกับที่อาไคนุกับคุซันนั้นต่อสู้กันที่พังฮาศาสตร์มันก็เลยน่าสนใจขึ้นมานะว่าที่ เอ็น เอส Lobby เนี่ยแสงพวกนั้นมาจากพลังของจอยบอยคนก่อนหรือไม่ และการที่ด้านล่างของ เอ็น เอส Lobby มันมีหลุมขนาดยักษ์อยู่ที่นั่นมันก็จะมีสองกรณีที่น่าสนใจนะฮะนั่นคือข้อแรกหลุมหลุมนั้นเนี่ยมาจากพลังของจอยบอยคนก่อนที่ใช้พลังในการต่อสู้จนเกิดหลุมนั้นหรือไม่ และก็ข้อที่สองนั่นคือหลุมดำขนาดนั้นเนี่ยมันจะมาจากพลังของผลในความมืดคนก่อนที่เคยต่อสู้กับจอยบอยที่นั่นมาก่อนหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าเรื่องราวในตอนนี้ก็จะเริ่มเชื่อมโยงนะฮะกับเรื่องราวในอดีตนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นและเรื่องราวพวกนั้นก็เริ่มเชื่อมโยงมาสู่ปัจจุบันมันก็เลยทำให้น่าคิดนะว่าสมัยอดีตเนี่ยระหว่างผลปีศาจในตำนานนิกะกับผลปีศาจในความมืดที่เป็นขั้วตรงข้ามเนี่ยมันจะเป็นผลปีศาจขั้วตรงข้ามและก็เป็นศัตรูกันมาตลอดหรือไม่ และยิ่งในปัจจุบันนี้ผลปีศาจทั้งสองผลเนี่ยก็ได้มาอยู่ในมือของหนวดดำและก็ลูฟี่ที่เป็นขั้วตรงข้ามและก็เป็นศัตรูกันใช่ไหมฮะ และแถมก่อนหน้านี้ผลปีศาจของหนวดดำเนี่ยก็ยังสามารถกลืนกินไฟของเอส แล้วก็ผลปีศาจแสงของคิซารุมันก็จะเป็นทำนองความเร็วแสงและก็ลำแสงในการโจมตีซะมากกว่าเพราะฉะนั้นขั้วตรงข้ามของผลความมืดเนี่ยมันก็น่าจะเป็นนิกะเทพแห่งดวงอาทิตย์ซะมากกว่านะฮะ และนั่นมันก็ไม่แน่นะว่าที่หนวดดำเนี่ยออกตามหาผลในความมืดขนาดนี้เพราะเขาเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าเขานั้นไม่ใช่จอยบอยตามคำที่หนวดขาวนั้นพูดเอาไว้นะว่าหนวดดำเนี่ยไม่ใช่คนที่โรเจอร์นั้นรออยู่หนวดดำนั้นก็เลยต้องหาผลปีศาจในความมืดฮะเพื่อใช้ในการต่อกรกับผลปีศาจนิกะที่เป็นผลปีศาจของจอยบอยที่กลับมานั่นเอง และนี่ก็จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะฮะและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ๆช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ